เดี๋ยว สองทุ่มครึ่ง เดี๋ยวจะไปปลุกอยู่ค่ะ วันนี้ให้น้องพักผ่อนไปก่อนว่าเล่นทั้งวัน น่ารักมาก มีพี่เลี้ยงไหม <laughs> แล้วก็ พอจีจีโตจีก็ดีค่ะจีก็เลี้ยงหนูแทนโอ้ยพี่มีพี่น้องกี่คนคะนับไม่ถ้วนเลยค่ะ <laughs> เอาที่รู้ก่อนนะเอาที่รู้ไม่รู้พ่อแบบว่า พ่อเจ้าชู้นะความจริงทุกคน ไม่รู้มีลูกที่ไหนบ้าง <laughs> แอบขายพ่ออ่ะ เอาที่รู้ก็มี พี่เบลหนูจีจีน้องพัก นี่แหละค่ะ แล้วก็มีเพิ่มเข้ามาเป็นน้องหยอง เป็นน้องบุญธรรม <laughs> ที่ เหมือนน้องแท้ๆไปแล้วจริงๆ คนจะเล่าอะไรให้ฟังวันนั้นอ่ะวันที่รำอยู่นครพนมตลกมากเลย นอนอยู่รีสอร์ทใช่ไหมแล้วทีนี้มันช่วงนี้อากาศร้อนคือนอนที่รีสอร์ทยังไงก็แอร์ก็ไม่เย็นอยู่ดี สุดท้าย เรา ก็ได้ยินเสียงแบบเหมือนพ่อเปิดประตูอะไรพวกนี้ได้ยินเสียงปิดประตูรถ ก็เลย สะดุ้งตื่น ก็เลยเห็นว่า หยองก็แบบไปขนของแบบพวกของ ที่ใช้อาบน้ำอะไรอะลงจากรถตู้แล้วก็แบบเอามาไว้ในห้อง พอขนของลงแล้วก็เห็นน้องโอเคแล้วน้องก็ถามว่าขนเสื้อผ้าลงมายังก็เลยเอาขนแล้ว เราก็เลยไม่รู้อะไรเราก็ยังนอนอยู่บนเตียงอยู่ แล้วก็งงว่าทำไมน้องไม่นอน ก็เลย แอบมองไปที่ปลายเตียงก็เลยเห็น <laughs> น้องไปเปิดประตูตู้เย็นทุกคนเคยเห็นตู้เย็นโรงแรมใช่ไหมมันจะมาแบบเท่านี้ เท่านี้ น้องไปนั่งเปิดประตูตู้เย็นนั่งอยู่หน้าตู้เย็นแบบ มันเย็นกว่ากันทุกคนก็แบบไปนอน สรุปน้องไปนอนหน้าตู้เย็นนะคะ <laughs> ตลกมากทุกคนว่าจะถ่ายรูปแต่ว่าน้องใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวก็แบบว่าเดี๋ยวมันไม่สุภาพ แต่มันตลกจริงๆเหมือนแบบไซบีเรียนเจอแอร์เย็นๆอ่ะ พี่เกิดที่เท่าไหร่เกิด4 มิถุนาค่ะเดือนหน้าวันเกิดเขาแล้วนะทุกคนเดือนหน้าวันเกิดแล้ว จะ30เต็มนะเต็มแล้วนะคะ <laughs> เป็นแฟนคลับต้าวหยองสวัสดีค่ะ ตอนนี้หยองไม่อยู่นะคะหยองยังไม่ตื่นนะคะถ้า สองทุ่มครึ่งแล้วบอกหมดด้วยนะจะได้แบบว่า ให้พ่อไปปลุกน้อง <laughs> หนูไม่ไปเองนะหนูแต่งหน้าไม่ทัน พี่บีกับพี่เบลห่างกันกี่ปีคะ6 ปีค่ะ แม่รักเป็นแม่แท้เอาไม่ใช่ค่ะแม่รักเป็น แม่เลี้ยงนะคะ แแท้บีบีคือแม่ตุ๊กค่ะ แม่ตุ๊กจะมีบีบีกับจีจี ก็ก่อนหน้านี้ แม่ให้เบลชื่อแม่อะไรหนูลืม <laughs> หนูก็ลืมแล้ว พ่ออยู่ไหนไม่รู้เมื่อกี้เดินผ่านท่านพระไม่เจอแล้ว อ๋อนั่นไงพ่ออยู่ที่รถพ่อมาปลุกน้องแล้วค่ะทุกคน กลับกล้องไงเนี่ย 2:30แล้ว2:30แล้ว โอ้ยเต้ายอ นั่งเหมือนหมูยอ ไปแล้วนะทุกคนน้องตื่นแล้ว เราก็ไปแต่งหน้าต่อ เดี๋ยวน้องก็มาที่เต็นท์นะคะ ขออนุญาตแต่งหน้าต่อก่อนนะ